สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับลูกหนี้ครับที่ไม่ยอมจ่ายหนี้เจ้าหนี้แถมนะครับลูกหนี้คนนี้ยังจะฟ้องหมิ่นประมาทเจ้าหนี้อีกครับ โดยจุดเริ่มเรื่องเลยนะครับก็จะมีการแชร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเนี่ยลงในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีการไปออกรายการทีวีด้วยนะครับโดยนะครับจุดเริ่มเรื่องเนี่ยก็เริ่มจากคุณลูกหมีนะครับเธอนะครับเล่ามาว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็มีการรู้จักนะครับกับคุณปู ซึ่งนักคุณลูกหมีและคุณปูเนี่ยในอดีตเนี่ยก็เป็นดารานะครับมีผลงานเนี่ยทั้งเดินแบบแล้วก็ถ่ายละครเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยทางคุณลูกหมีนะครับก็ไปมาหาสู่เนี่ยปกตินะครับและทางคุณปูนะครับก็ได้มีการทักชวนนะครับเชิงประมาณว่าอยากนำเงินเนี่ยไปลงทุน แล้วก็อยากที่ขอเงินเนี่ยจากทางคุณลูกหมี โดยมีการตกลงกันว่าจะจ่ายเป็นดอกหรือว่าเป็นปันผลเนี่ยให้กับทางลูกหมีนะครับทางคุณลูกหมีเนี่ยเห็นว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะครับและค่อนข้างมีชื่อเสียงก็เลยไว้วางใจนะครับก็มีการเอาเงินเนี่ยไปให้กับคุณปู และบางครั้งเนี่ยคุณปูก็โอนกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาประมาณนี้นะครับจนระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับเป็นยอดเงินเนี่ยประมาณ4ล้านกว่าบาทนะครับทางคุณลูกหมีเนี่ยก็จะมีงานเดินแบบอยู่ทั่วไปนะครับก็จะมีพบปะสังสรรค์กับบรรดานางแบบหรือว่าคนในบันเทิงบ้างนะครับทางคุณลูกหมีนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้รับงานแบบ แล้วก็มาเดินแบบนะครับระหว่างที่อยู่ในห้องแต่งหน้าแต่งตัวนะครับคุณลูกหมีเนี่ยก็เมาส์มอยธรรมดานะครับว่าเนี่ยมันมีประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยนะหลังจากนั้นนะครับเมื่อมีคนได้ยินนะครับคนคนนั้นนะครับน่าจะเป็นช่างแต่งหน้านะครับก็ไปเรียกนะครับคุณลิลลี่เหงียนนะครับซึ่งคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยก็จะเป็นชาวเวียดนามนะครับเป็นเชื้อสายเวียดนาม แต่ว่าสัญชาติลาวนะครับให้มาคุยกับคุณลูกหมีนะครับซึ่งหลังจากที่คุยกันนะครับคุณลูกหมีกับคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยก็ตรงกันเลยครับว่ามีการนำเงินเนี่ยไปให้กับทางคุณปูเนี่ยเป็นการขอยืมหรือว่าเป็นการลงทุนนะครับโดยทางคุณลูกหมีเนี่ยจากยอดนะครับ4ล้านกว่าปัจจุบันเนี่ยคงค้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ2ล้านบาทนะครับโดยทางเธอเนี่ยได้รับมานะครับทั้งในส่วนของเช็คแล้วก็สัญญากู้ยืมเงินนะครับโดยเช็คเนี่ยได้รับมาทั้งหมด3ใบเด้งทั้ง3ใบนะครับส่วนสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยก็จะมีลายเซ็นของคุณปูเนี่ยปกติเลยนะครับในส่วนของคุณลิลลี่เหงียนนะครับเธอเนี่ยเล่าประมาณว่านะครับเธอได้รู้จักกับคุณปูเนี่ยเพียงแค่1วันนะครับสมมุติกันว่าไปเจอกันวันนี้เจอหน้าแล้วก็กินข้าวด้วยกันวันรุ่งขึ้นนะครับคุณปูเนี่ยโทรมาขอเงินแล้วนะครับคุณปูเนี่ยจะใช้ประมาณว่าเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งโดยมีการรับปากนะครับว่าจะมีการจ่ายปันผลหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยให้กับคุณลิลลี่เหงียนแต่ครั้งคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยค่อนข้างที่จะปฏิเสธนะครับเพราะเธอเนี่ยไม่ได้อยากได้ดอกเบี้ยเธอเนี่ยอยากที่จะเป็นดารามากกว่านะครับและทางเธอเนี่ยก็ปฏิเสธดอกเบี้ยเนี่ยมาโดยตลอดนะครับและทางคุณปูเนี่ยในวันถัดๆมานะครับก็มีการคุยกับคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับจนทางคุณปูนะครับขอเอ่ยปากขอยืมเงินเพิ่มอีก 800,000 อีก 300,000 รวมทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นยอดของคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยทั้งหมด 800,000 บาทนะครับซึ่งคุณลิลลี่เหงียนนะก็จะมีการ คุยหรือพูดคุยกับทางคุณปูเนี่ยเป็นปกตินะครับแต่นะครับระยะเวลาเนี่ยผ่านมาประมาณ2ปีแล้วทางคุณลิลลี่เนี่ยก็ยังไม่ได้เงินคืนตัวจำนำจำนวน 800,000 ที่เธอเนี่ยให้คุณปูยืมไปเลยนะครับ ทางคุณลูกหมีนะครับกับทางคุณลิลลี่เนี่ยก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วก็เลยจะต้องมีการไปแจ้งความนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับคุณปูในการทวงหนี้นะครับก็ได้มีการนะครับน่าจะเป็นการดำเนินคดีขั้นต้นนะครับทางตำรวจเนี่ยก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้มาไกล่เกลี่ยกันก่อนที่สถานีทองหล่อนะครับหลังจากนั้นนะครับทางคุณปูเนี่ยก็ได้พาสามีมาด้วยสามีของคุณปูก็คือคุณหาญนะครับที่มีนามสกุลเนี่ยค่อนข้างดังเลยนะครับก็เข้าไปในห้องของเขาเรียกว่าห้องปณีประนอมนะครับห้องไกล่เกลี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งการไกล่เกลี่ยนะครับของคุณลูกหมีเนี่ยเขาไกล่เกลี่ยประมาณว่าหนี้จากที่เป็นเอกสารจากที่เป็นเช็คหรือว่าเป็นเอกสารเงินกู้เนี่ยอยู่ที่2ล้านบาททางเธอเนี่ยอยากให้ชดใช้2ล้านบาทแต่ว่าทางทนายความนะครับของทางคุณปูเนี่ยแล้วก็ทางสามีของคุณปูเนี่ยบอกว่าต้องชดใช้ตามหนี้ที่เกิดขึ้นตามจริงตามสลิปโอนจริงเนี่ยมันแค่1,400,000 บาทนะคุยกันไปคุยกันมานะครับทั้งสามีคุณปูเนี่ยก็ค่อนข้างโมโหนะครับแล้วก็พูดประมาณว่าเนี่ยผมอ่ะมีเงินนะจะออกไปกดให้คุณตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าคุณน่ะทำให้ผมเสียชื่อเสียงทำให้วงตระกูลผมเนี่ยเสียทำให้นามสกุลผมเนี่ยมี รอยมลทินคุณจะรับผิดชอบอย่างนี้ยังไงทางคุณลูกหมีก็อึ้งไปนะครับว่าเราก็แค่ทวงหนี้เราเป็นลูกหนี้อ่ะก็จ่ายหนี้เรามาก็จบแล้วคุณจะไปฟ้องอะไรก็เรื่องของคุณทางคุณลูกหมีเนี่ยก็เลยแบบอ่ะคุณบอกว่าเท่าไหร่นะ 1.4 ใช่ไหมยอมที่ 1.4 ก็ได้แต่ทางคุณสามีของคุณปูคุณหาเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับก็กลายเป็นว่านะครับวันนั้นเนี่ยเหมือนกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีอารมณ์กันทั้งคู่นะครับแต่หนักไปทางคุณพี่ผู้ชายคนนี้จะมีอารมณ์ค่อนข้างโมโหรุนแรงนะครับทางผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยก็เลยบอกประมาณว่าโอเควันนี้ไกล่เกลี่ยไม่ได้ละอีก2อาทิตย์ข้างหน้าค่อยมาไกล่เกลี่ยกันหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการออกรายการนะครับออกค่อนข้างหลายรายการเลยซึ่งทางคุณลูกหมีแล้วก็ทางคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยค่อนข้างให้การไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าทางเธอเนี่ยมีการให้ยืมแล้วก็มีการผิดนัดชำระของคุณปูเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่2คนนี้ออกมาชี้แจงและออกมาแถลงในสื่อโซเชียลนะครับก็จะมีนะครับคนอื่นเนี่ยออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะครับว่าตัวเองเนี่ยก็โดนคุณปูยืมเงินเหมือนกันนะครับในปัจจุบันนะครับเมื่อเราเนี่ยรวบรวมยอดนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนสูงถึง16ล้านบาทเลยนะครับแต่จำนวนของผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ถูกกำหนดนะครับเพราะเหมือนกับตอนที่เขาออกรายการเนี่ยเขาพูดประมาณว่าถ้าใครเนี่ยออกมาออกรายการเนี่ยเขาจะไม่ชำระหรือว่าชำระช้านั่นเองเขาจะเลือกชำระให้กับคนที่ไม่เอาเขาเนี่ยมาประจานนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนได้ฟังจุดนี้ไปก็อีหยังวะใช่ไหมครับคือง่ายๆเลยครับคุณเป็นหนี้คุณต้องใช้ ในส่วนของการหมิ่นประมาทหรืออะไรคุณก็แยกเป็นคดีไปหลายๆคนเนี่ยจะมีความคิดประมาณนี้นะครับซึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็ค่อนข้างเทไปในการสนับสนุนนะครับคุณลูกหมีกับคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยมากกว่านะครับเพราะเหมือนเขาเนี่ยก็ทนมาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยที่ให้เงินเนี่ยไปประมาณ2ปีแล้วยังไม่ได้กลับคืนมาเลยซึ่งคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเธอเนี่ยก็โดนโกงไปมากกว่า50ล้านนะครับและคนที่โกงเธอเนี่ยก็หนีออกไปนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้วแหละก็ทำให้โอกาสที่เธอเนี่ยจะได้เงินก้อนนั้นกลับมาเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับและอันนี้เธอยังมาโดนโกงอีกรอบนึงเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆเลยนะครับ ก็โลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เทความเห็นใจไปทางเธอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของคุณลูกหมีนะครับก็เช่นกันนะครับอยากให้เธอเนี่ยฟ้องร้องเรียกสิทธิ์ของเธอเนี่ยตามกฎหมายนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีทั้งเรื่องของสัญญาเช่าซื้อแล้วก็ในเรื่องของเช็คนะครับที่เช็คเด้งเนี่ยเข้าใจว่าคดีเช็คเนี่ยเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ในความคิดส่วนบุคคลของผมนะครับเมื่อเราเนี่ยลำบากนะครับและไปขอยืมเงินของคนอื่นเนี่ยเพื่อมาช่วยเหลือเราณตอนนั้นนะครับมันก็จะเป็นการดีกว่านะครับที่เราเนี่ยจะสำนึกในบุญคุณของเขาแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปคืนเขานะครับไม่ว่าจังหวะชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแค่เราแสดงความจริงใจที่จะใช้เนี่ยมันก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ในกรณีเนี้ยเข้าใจว่าอาจจะติดหรูหรือเปล่านะครับอาจจะแบบเคยใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยและไม่อยากที่จะลดการฟุ่มเฟือยเนี่ยลงมาเลยทำให้เกิดปัญหานี้นะครับอยากให้ปรับนะครับในส่วนของการใช้จ่ายของเราถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายแค่เท่านั้นและอาจจะแบ่งส่วนในเรื่องของการยามฉุกเฉินหรือว่าเอาในส่วนของ เงินเก็บออมหรือเงินเพื่ออนาคตนะครับไม่ใช่ว่าเราได้เงินเดือนเดือนละ1ล้านก็ใช้เดือนละ1ล้านนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้แค่เดือนละ 10,000 ก็ต้องใช้แค่เดือนละ 10,000 นะครับก็คือไม่เกิน limit ที่เราเนี่ยสามารถหาได้แต่เคสเนี้ยผมเข้าใจว่าอาจจะใช้เกินตัวไปหน่อยนะครับซึ่งในบางครั้งจังหวะชีวิตของคนเราครับเข้าใจว่ามันมีขึ้นมีลงบางครั้งนะครับเราเนี่ยก็ลำบากจริงหรือว่ามีปัญหาจริงจนต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นเนี่ยเขายินยอมที่จะให้ความช่วยเหลือเราอะครับเราเนี่ยไม่สมควรที่จะไปเบี้ยวหนี้หรือไปอะไรเขานะครับเพราะตอนเราลำบากเนี่ยเขาอุตส่าห์ช่วยเรานะครับถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเราเลยถ้าเกิดเป็นผมนะครับผมเลือกจะจ่ายคืนนะครับแล้วก็มาปรับชีวิตของเราว่าเราเนี่ยมีรายได้ประมาณนี้นะสามารถใช้จ่ายได้แค่เท่านี้นะอาจจะไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนที่เราแบบอู้ฟู่นะครับแต่มันก็เป็นไปตาม ระยะเวลานะครับเมื่อก่อนก็ส่วนเมื่อก่อนวันนี้ก็ส่วนวันนี้นะครับถ้าเกิดวันนี้เราแย่กว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็พยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็หารายได้อื่นเอาในส่วนที่ เราอยากจะได้นะครับไม่ว่าสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆก็แล้วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับคือต้องคืน 100% แล้วคืนตามเวลาหรือไม่ก็พยายามให้ดีที่สุดนะครับครับถ้าเป็นคนไหนนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ